สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ เช้านี้เราก็จะเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ พร้อมแล้วให้เด็กๆเตรียมชุดกิจกรรมขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมในส่วนของวันนี้นะคะ ครูก็ขอทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเราเรียนถึงหัวข้ออะไรกันแล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราเรียนอยู่ก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ สัตว์เนี่ยก็จะมีปัจจัยที่จำเป็นนะคะ เหมือนกับมนุษย์ เพราะว่าสัตว์เองก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ต้องการอาหารนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ ต้องการใช้พลังงานจากอาหารเนี่ยไปใช้ในร่างกายเพื่อการดำรงชีวิต ต่อไปนะคะ สัตว์ก็ต้องการน้ำในการดำรงชีวิตด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญต่อร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์หรือพืชก็ต้องการน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ต้องการอากาศเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าขาดอากาศเนี่ยก็จะทำให้สัตว์ตายได้นะคะ เพราะว่าสัตว์เองก็ต้องการใช้ออกซิเจนในกระบวนการหายใจนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูใบงานของเราที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือหัวข้อใบงานวิธีการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ สมมุติว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องศึกษาลักษณะการดำรงชีวิตการกินอาหารของสัตว์ชนิดนั้นๆก่อนนะคะ และนอกจากนั้นก็ต้องศึกษาที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดนั้น เพื่อที่เราจะได้เลี้ยงดูสัตว์ได้อย่างเจริญเติบโตแข็งแรง และสัตว์นั้นก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ นอกจากที่เรา ควรจะดูแลและเอาใจใส่สัตว์เหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลด้วยความรักด้วยความเมตตานะคะ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยเราก็ต้องทำความรู้จักสัตว์ชนิดนั้นๆก่อนนะคะว่า ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนเขากินอาหารอย่างไรเขาอาศัยอยู่ในที่แบบไหนนะคะ ซึ่งเราก็ต้อง ศึกษาก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์นะคะ ค่ะทีนี้มาดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ก็มีวิธีการปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง ไม่จับปลาในฤดูวางไข่นะคะ เพราะว่าการจับปลาในฤดูวางไข่เนี่ยอาจจะทำให้ปลาเนี่ยสูญพันธุ์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ไม่จับปลาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง เช่นใช้อวนตาถี่หรือใช้ไฟฟ้าช็อตนะคะ การที่จับปลาด้วยวิธีนี้อาจจะทำให้ปริมาณสัตว์ชนิดอื่นๆเนี่ยตายหรือว่าลดปริมาณลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ส ม ไม่ทำอันตรายสัตว์ที่เหลือน้อยหรือเกือบสูญพันธุ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเรานะคะ ก็จะมีสัตว์บางชนิดนะคะที่เหลือน้อยอยู่เต็มทีแล้ว หรือบางชนิดเนี่ยก็เกือบจะใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปทำอันตรายทำร้ายมันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยสัตว์เหล่านี้ก็จะ สูญพันธุ์ไม่มีให้เราได้เห็นกันอีกนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่ไม่ล่าสัตว์ในฤดูที่สัตว์ผสมพันธุ์นะคะก็คือการที่สัตว์ผสมพันธุ์ก็เพื่อที่จะมีลูกมีหลานสืบต่อไปสืบเผ่าพันธุ์มันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปล่าสัตว์ในฤดูที่สัตว์ผสมพันธุ์เนี่ยก็จะทำให้ปริมาณของสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยลดน้อยหรือทำให้สูญพันธุ์ไปได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ เพราะว่าป่าเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วสัตว์เนี่ยจะอยู่ในป่านะคะ ถ้าเราไปตัดไม้ทำลายป่า เท่ากับว่าเราเนี่ยไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านั้นนะคะอ่าทีนี้นอกจากห้าข้อนี้แล้วนะคะ เด็กๆพอจะมีวิธีการอนุรักษ์สัตว์แบบไหนอีกบ้างเอ่ย ก็สามารถ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ จากในอินเทอร์เน็ตใน Google นะคะะทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาดูใบงานของเรากันเลยนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของใบกิจกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นใบกิจกรรมหน้านี้เลยนะคะ ที่เราจะทำกันในวันนี้ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูคำชี้แจงกันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกวิธีการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยครูก็ได้อธิบายเกี่ยวกับวิธีการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นให้นักเรียนได้ฟังไปแล้วนะคะห้าข้อนั้นนะคะ นอกจากจะมีห้าข้อนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ว่านอกจากห้าข้อนั้นแล้วจะมีวิธีอื่นๆอีกบ้างหรือไม่ที่เป็นวิธีการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตนะคะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ไม่ให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยสูญพันธุ์หรือว่าลดจำนวนลงนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำใบกิจกรรมกันเลยค่ะ